เป็ดไม่แตกคุณเลยถอนเนี่ย ถอยหลังไม่เป็นเดินหน้าเป็นอย่างเดียว
เครื่องด่านนั่งครับตอนนี้อยู่ที่ท่านหนึ่งครับ
เอายังใกล้ถึงยัง
อันดัง ครับ
ไปไปไป
ไปยัง
ไปบ้านเลยครับ
มาไปที่บาเวียทานได้ครับมาเลย
ถึงยัง
เดี๋ยว
ทุกคนครับ
เดี๋ยวยังไม่ถึงอีกไกลพี่โน้อีกไกล
ไหลอยู่
stop คลิปไปก่อน ไลฟ์สดแม่งดีกว่าแล้ว
ไหลเลย
ทุกคนครับ ไปครับ ครับ
บุกบ้านบ่าวเบียร์
แล้วก็ยาวไปกิน
บุกบ้านบ่าวเบียร์
เป็นพาไปกินหมูกระทะต่อเดี๋ยววันนี้เป็นเจ้ามือเลี้ยงเอง
โอ้ย
ทุกคนครับ
ฝนจะตกเปล่า เบียร์
เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆจะพามาเที่ยวบ้าน บ้านเมียจะสร้างแบบนี้เหรอพี่
เออเนี่ยสวย
อืม เหมือนเพื่อน
อ๋อตัวใหญ่แม่ก่อน
ทางห้าบ้าน
มีควายไหม
ครับนะครับโอ้โห
ควาย ไม่มี
นี่ครับ
ทำไมไม่เลี้ยงควาย
ครับสะพานครับ
ท้องนามันต้องมีควาย
แกขึ้นไลฟ์เหรอ
สะพานครับ
ค่อยขึ้นไลฟ์ละ
ผมก็ขึ้นเหมือนกันไปบ้าน
โอ้
ไปเลย
นี่ครับสะพานครับ นี่ทางไม้ระบัวครับนี่ครับ
โอ้เป็นห้วยนะ
ยกขึ้นไลฟ์บอก
นี่ครับห้วยครับ
ฮะ
นะครับ ไปครับเอาละครับทุกคน
มาเห็นแต่หัวค่อย
โอ้โห
ทำไม กระแทก อ่ะ
ทางเลยครับ
เนี่ย
บุกบ้าน
นี่ครับทุกคนครับ
บ่าวเบียร์
แค่นั้น
ภูติ๋ว
ในอนาคตปีน่าจะประมาณมีคิดว่าน่าจะปลายปีผมได้สร้างนะ
แล้วค่อยจะมายังไงอยู่อย่างนี้
งบเท่าไหร่อะบ่ะแบบเบียร์
นี่มันอยู่ในเมืองแล้วเนี่ย
ฮะ
ในเมืองนะเนี่ย
ในเมืองเนี่ย
ออกไปนี่ก็เป็นถนนใหญ่นะ
บ้านบ่
ใช่แต่เบียร์พามาทางที่แบบมันดูแบบเหมือนเปลี่ยวๆหน่อยนะ
เออ
แต่อยู่ในเมือง นี่บ้านเบียร์เขาอยู่ข้างในเนี่ย บ้านข้างในในบ้านอันนี้แต่ก่อนอันนี้มันเป็นนา
สวัสดีครับมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าพี่นัทมาแล้วจ้า วันนี้เราจะบุกบ้านใคร
ครับไปครับ
วันนี้พาไปดูนะฮะ ว่าที่บ้านใหม่
ว่าที่บ้านใหม่ของบ่าวเบียร์นะคะซี
ใช่
แล้วเขาก็บอกว่า
พาพี่นัทมาดูฮวงจุ้ย ในการ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮวงจุ้ย
มาดูดิน
มาดูดิน
ว่าเบียร์จะทำยังไง
มาช่วยกันน้องมาดูนะว่าเราจะทำถนน
ใช่
เข้ายังไงออกยังไง
ครั้งแรกเลยเนี่ย
โอ้ครับทุกคนครับ
เพราะพี่นัทคือผู้เชี่ยวชาญกับดิน ก็คันตาดิ ไม่ได้ซื้อน้ำตาเทียม ตา
โอ้ทำไม่เยอะ
อันนี้ก็เดินรถข้างหน้าเนาะ เลิฟขอบคุณค่ะนะคะ วันนี้ขออนุญาตนะคะทีวันเนาะนะคะ มาเที่ยวพาเลาะพากิน ที่เซเว่นมาคันซาลีน่าถึงบ้านแล้วมั้ง
ถึงแล้ว เออแม่เซนเนี่ย
โอ้มีรีสอร์ทด้วยนะ
อ๋อ
หืม
อ๋อไปพระเขาจะมาบ้าน
รีสอร์ทด้วย บางทองรีสอร์ท
มาเบิ่งหม่องทางเฮือนนั่นแหละ
ไปครับทุกคนครับ
แม่มาหน่อยนะคะ
นะครับทุกคน
ก็เลยว่าจะไปกินในย่างกันดอกอยู่ ไปรินกันดอก
นะครับ
แล้วเขาก็สิเลยครับไปสิเลยไปหมกก่อนไปมื้ออื่น ไม่ไปกินย่ำไหน อืม
ว้าวบ้านหลังนี้สวยจังเลย
เออเออจะบอกให้ อ่า
อยาก
อืมเอาแค่นั้นแหละ
แนวให้ยังไง
ถึงแล้วไหนบ้านเนี่ย
ใช่ล่ะ ถึงแล้วบ่
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
เรียนนี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
โอเค
นี่
ไหนนะ
นี่
นี่ มีต้นกระเจี๊ยบใช่ไหม
อันนี้
โอ้โห
นั่นต้นกระเจี๊ยบบ่
ใช่
โอ้
อันนี้คือ
อันนี้คือบ้านแม่แมม
บ้านแม่ลูกนะ
โอ้ยเบียร์ จับไก่ไปฝากพี่เพชรตัวหนึ่งมีไหม
อืม ของคอเราห่วงคือยัง
ทุกคนครับ
เอาไปให้เอาพ่อห่วงให้จังบ่ โอ้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอเคครับ วันเลยครับ
เราเจอแต่เคยเจอแต่แม่แหม่มพ่อไม่เคยเจอ
โอ้โหครับ
โอ้ โหบ้านเราเบียร์ เอ้า อันนั้นเราที่ไหนเราอยู่ในป่า เบียร์รถ
ทุกคนครับ ไปเลยครับ ไปที่เลยครับ โอ้โห ทำนี้ครับทุกคนครับ ไปครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยเป๊กดีๆ
อันนี้ครับอันนี้ครับ
ครับตอนนี้เบียร์พาพี่ๆนะ
นะครับ
มาดูว่าที่บ้านใหม่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยดีๆลูกดีๆ
แล้วก็จะพาไปกินหมูกระทะเนาะ
ดีๆอันนี้ชื่ออะไร
องุ่นดำ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้องุ่นดำ
นะครับ
อันนี้
บ้านแม่แหม่มครับ
อะไรเนี่ย
ตัวอะไรน่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้
ข้าวโฆษณาขอบคุณค่ะที่นี่ลมแรงเนาะ
เราก็นึกว่าเป็นแกะหรือแพะวะเนี่ย ลูกแกะวะเนี่ย
นี่
มันลูกแกะเลยเหรอลูกแพะ
ไปดูที่เบียร์นะคะ
ล็อกมันแพะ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 
เป็นครับ
ไปที่บ่อเบียร์ เน่ไปเน่
เดี๋ยวเราหากันไปก่อน
นี่คืออนาคตนะคะบ้านของบ่าวเบียร์นะคะ FC เอาไว้จากโทรศัพท์
โอเคครับ
ลมดีได้หนึ่งเนาะ
โอ้โห
นี่มีไหม อ่า
ไปครับทุกคน
เดี๋ยวของเอื้อยฝั่งนี้เนาะ
นะครับ
ได้
ของเอื้อยกับพี่เพชรอยู่ฝั่งนี้นะ
อันนี้เป็นทุ่งนาดิ
ฮะ
เป็นทุ่งนา
อ๋อเราก็ถมเอาเอง
ทำเข้าไปนู่น
เดี๋ยวครับนอนที่ครับ
เดียว ทุ่งนาอ้อมบ้าน
นอนที่
อ้อมบ้านบอก
กำแพงที่ทำ
อ๋อ
ของพี่ครับ
เราจะต้องเดินนะคะ
นี่ครับทุกคนครับ
30,000
เฮ้ยถือว่า
นี่ครับโอ้โห
ไม่มืดไม่กลับไม่เป็นไรค่ะ
ไอ้ครับ
FC นะคะ
อากาศ
ถูกสาร
ครับ อากาศ อังคารนี้ครับใช่ครับ นี่ครับโอ้สัมผัสดีครับ ครับ นี่ครับมีอัน แดงครับ
ร้อยปีนิดนึง
นะครับ
มาชม
แดงครับ
โอ้ด้านข้างนะด้านข้าง้ด้านข้าง
โอ ข้างข้าง นะครับอ้อนครับทุกคน
ข้างนะข้าง
FC ทั้ง
ยังไม่เกี่ยวนะ
นะครับ
ข้าวยังไม่เกี่ยว
ลมแรงมากๆครับ
โอ้โหแดงครับ
โอ้ริมโขงหรือเปล่าเนี่ย
ยิงผม
ริมโขงหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ข้าวอย่างกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนะ
นะครับ
อันนี้ก็นี่จะเป็นบน
นี่นะครับ โอ้ลม
อาณาเขตกำแพงโอ้ จากตรงนี้เลยกำแพงเฉยๆเนี่ย
นะครับ มาเตอร์ครับ
อันนี้คือบ้านบาเบียเหรอ
อาณาเขตรอบๆที่ดินบ้านต่อเบียในอนาคตนะ
ทุกคน
ในอนาคตนะมีปลูกต้นตะเกียบไว้ ตะไคร้ต้นตะเกียบ ตะไคร้ ตะเกียบ
ครับ
มีอาณาเขต อนาคตของบ้านของเบียครับ
นะครับ
นี่เรามาชม
ติดตามช่องบ่าวนกก่อนครับเราจะแชร์กันดีครับครับทุกคนบาย
แล้วก็เป็น FC โตโยต้า